สวัสดีค่ะทุกคน ข้างหลังของเกดโนนะคะ คือคลินิกทำฟันที่เกดอะค่ะ มาครอบฟัน มาอุดฟัน แล้วก็พาเพื่อนๆ แล้วก็พาพี่สาวอะค่ะ มาทำฟันปลอมที่นี่ค่ะ มีหลาย ๆ คนถามเกดมาว่าราคาทำฟันที่ปอยเปตอะค่ะ เท่าไหร่แพงไหม วันนี้เกดก็เลยไปถามเขามาแล้วค่ะว่าทำฟันที่นี่ราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ ที่นี่เป็นคลินิกทำฟันประจำของเกดค่ะ เกดมาครอบฟันทำทุก ๆ อย่างที่นี่ค่ะ ชื่อบุญเทือนคลินิกค่ะ เปิดแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ แล้วเกดก็ไปถามราคาค่าทำฟันของที่นี่มาแล้วค่ะ เกดขอดูโพยนะคะ ราคาค่าทำฟันที่นี่อะค่ะ ถ้าเกิดว่าผ่าฟันคุดค่ะ ซี่ละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทค่ะ แล้วแต่ความยากง่ายของการผ่าฟันซี่นั้นๆค่ะ ราคาค่าอุดฟันเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วแต่ว่าฟันอะเป็นแผลเล็กแผลใหญ่แล้วก็ยากง่ายแค่ไหนในการอุดค่ะ ค่าจัดฟันค่ะ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทค่ะ ก็มันก็เป็นราคาปกตินะคะ เพราะว่าเกดเองอะค่ะ จัดฟัน สามหมื่นแปดพัน เพื่อนเกดจัดฟันตั้ง หกหมื่น นะคะ เพราะว่าเพื่อนเกดต้องใส่หมุดด้วยค่ะที่ฟันนะคะ ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ เกดถามเขาแล้วค่ะ แล้วก็เวลาจัดฟันนะคะ มาจ่ายครั้งแรกค่ะ ก็จะตกลงกันว่าจะจ่ายเท่าไหร่ จะจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นนะคะ ทุกครั้งที่มาทำก็คือจ่าย สามพัน สี่พัน นะคะ แล้วแต่ว่าตกลงกันยังไงตอนที่มาทำฟันทีแรกอะค่ะ แล้วเกดก็เคยรักษารากฟันที่นี่ คือเกดรักษารากฟันซี่หน้าค่ะ ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าเป็นครอบฟันของนิกเกิลค่ะ เกดก็มาเปลี่ยนจากนิกเกิลเป็นเซรามิก ราคาซี่ละ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ คือโอ๊ยอยากโชว์แต่ว่าวันเนี้ยมาโชว์หน่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะคือฟันซี่หน้าของเกดเนี่ยค่ะ ถ้าใครเคยติดตามเกดก็จะเห็นว่าเกดอะเคยมาครอบฟันที่นี่ในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ใช้วัสดุคือนิกเกิลค่ะ แต่ว่าตอนนี้เกดเปลี่ยนเป็นเซรามิกแล้วค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ฟันปลอมค่ะ ราคาซี่ละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ที่นี่อะค่ะ ก็ยังมีทำสะพานฟัน แล้วก็ใส่รากฟันเทียมด้วยนะคะ รากฟันเทียมอะค่ะ วัสดุมาจากเกาหลีค่ะ เกรดธรรมดาซี่ละ หนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเกรด A ก็ซี่ละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ค่ะ ที่เกดเคยทำก็คืออุดฟันซี่ละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็พี่สาวเกดอะค่ะ เคยมาถอนฟันที่นี่ก็ซี่ละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฟันปลอมสำหรับคนแก่อะค่ะ ที่เป็นมีมีเป็นแผงฟัน มีฟันบนฟันล่างแล้วก็ถอดออกได้อะค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ เกดก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ